ครับบอก
รอ
ใช่ใช่ใช่
เขารอเขา
ใช่แบบว่าอยู่ดีเราแบบอยากไปตีเขาตรงที่งานร้านแล้วก็ลงไปตีไม่ได้พี่เราต้องมีที่งานด้วย
เขา มาแล้วมาแล้วนะมาแล้วมามาเรื่อยๆแล้วนะมาเรื่อยๆแล้วนะ
บอกน้องบอกดักแชทดิดักแชทบอกน้องดิ
ร้านไหน
ปั๊มบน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 แลนเขียวอะ
บน
ปั๊มบนแลนเขียวอะ
เมืองบนปะ
ปั๊มบนปั๊มบนไอ้แลนเขียว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาปะเอาเลยปะ
มี คนมาไหมเฮีย
โอ้เต็มเลยมาเต็มเลย มาเยอะอ่ะมามาสิบกว่าคนอ่ะ
คิดว่าเราจะไหวไหม
คิดว่าไหวไหมเพื่อน
ถ้าคิดว่าไม่ไหว
ลงไปเปลี่ยนสีน้ำเงิน
ไหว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 
ได้
ตอนนี้มีห้าคนตอนนี้มีห้าคน
มามามารีบมารีบมาบอก
เอาเลยนะเอาปะ
ถึงแล้วนะ
ดูไวปะวะ
เปียกลงเลยอย่ายิงโมรถนะเปียกอย่ายิงโมรถ
เอ็นทีอาร์
ปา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 เอาแล้วเลย
เอานะ
ผู้หญิงไม่เกี่ยวผู้หญิงไม่เกี่ยวเบล
สวยตู้
ตัวเพิ่มชุดได้ปะมีเพื่อนตายปะ
วิ่งหน่อย
ไม่ต้องยิง
ไม่มีอะไรเลยนะพี่ผมไม่มีกรอบไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยมึงจะมาพูดให้กันทำไมวะไปเอาเพื่อนมาชุบดิไปเอาเพื่อนมาชุบเฮ้ยช่วยช่วยเพื่อนหน่อยไปเอาเพื่อนมาชุบ
ไม่เป็นไรอย่าลุมมันเยอะ
อย่านัวอย่านัว
ป
ปล่อยปล่อยมีดเลยปล่อยมีดเลยสวยสวยพี่สวย
มาอุ้มเขาแล้วก็เดี๋ยวป้อนพร้อมกันเขามีมา
หมดหมดยังหมดยังเขายังหมดยังเดี๋ยวค่อยอุ้มดูเขาก่อนหมดยัง
หมดยังไง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ปล้นเอดีได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่ของงานดำ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้นของงานดำ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เอาเฉพาะงานดำ
โคพี่ตอนหน่อย
ไปอุ้มเขามาไปอุ้มเขามาไปอุ้มเขามาเลย
อยากอยากได้เนี่ยอะไร
ตัวแรกเงินแดงนี่ดำป่ะพี่ตัวแรกเงินแดง
ไม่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 
ไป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 ตอนรีบงานงาน ไม่มั่นใจเอามา
ตู้งัดได้ตู้งัดได้
มึงงัดไหมมึงงัดไหม
มึงงัดไปเลยมึงลองดูลองฝึก
ได้ได้
ไม่ยากหรอก
น้องเอาครีมมาอยู่นะครับ
มากินไม้ผมกินไม้ผมด่วนเลยสี่หกหนึ่งเดี๋ยวให้ตอนงัดก่อน
มันงัดไม่ได้เพื่อน
งัดได้
เนี่ย
กดกดดิกดที่ตัวเลขดิ
กดแล้วเนี่ย
เอามาสองอันได้ปะ
มันขึ้นไม่ได้เนี่ยมึงมาดูดิจะได้จัดเลย
อย่าเพิ่งใจเย็นมันมีฝั่งฝั่งตู้นะอันนี้อันนึงอันมาตรงนี้งัดได้เนี่ย
มึงงัดปะเลยให้กูงัด
มึงลองเลยกดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามึงงัดพลาดเดี๋ยวกูงัดเอง
ตอนตอนเอามากี่อันอะเอามากี่อัน
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบใจเย็นๆเพราะว่ามันไม่ได้มีเวลา
มึงวะ
ภูมิ
เลิกเล่น easy ดิ
ภูมิภูมิ
โอ้ไอ้เหี้ยเสียว่ะ
ภูมิภูมิพาไปดูรูปอื่นก่อนก็ได้
กูเสียว่ะงัดได้อีกปะ
พาพาไปดูรูปอื่นก่อน
ไม่เป็นไรลองดูงัดเลยงัดเลยงัดเลยงัดยาวๆไปเลยไม่เป็นไร
เริ่มเริ่ม
เดี๋ยวค่อยชิบหายแล้ว
คนมามีคนมานะ
ให้น้องงัดไหม
อะไรเปียกของกูก็จะหมดแล้วเปียก
เอ้ย
ได้แล้วงัดได้แล้วงัดได้แล้ว
ได้แล้วไปการครับได้แล้วครับ
นะน้อง
ไปดู
ไม่ยากหรอกกูบอกแล้วลองดู แต่ถ้ามึงเล่นงัดถ้ามึงงัดบ้านอ่ะจะปวดหัวกว่านี้ไม่มีเวลา
ชมพู
ไม่ต้องแบบ อันนี้งัดง่ายอยู่
เฮ้ย
เริ่มกระจายไปเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปจำจำเลขด้วยนะจำเวลาด้วยจำเวลาด้วยจำเวลาด้วย
อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
จำไอ้จำไม่นี่เลขอะไร
หนึ่งเก้าสามสาม
ไปเร็วๆตู้อยู่นี่
พี่ไซส่งสารมาว่ากำลังมาครับเฮีย
เอ้า
อ๋อที่งัดหมดที่งัดที่งัดที่งัด
ไม่ใช่เวลามึงหมดเวลามึงหมดเมื่อกี้เนี้ยอู้
ใช่หรอ
เออในกูดูกูดูจออยู่มึงช้า
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยที่งัดหมดแล้วด้วย
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถไป
ป่วยเอ้ยสวยเลย
ใครว่างบ้าง
อันนี้กูช้าเหรอ
ด้วย นากามาตรงแลนชมพูอ่ะ
ไอ้นากาแลนชมพู
มันเหลือกี่วิอะ ห้าวิเองเหรอ
ไอ้ไปไป
ไอ้เหี้ยยังไงก็ไม่ทันหรอก
เขาน้อย ประมาณสอง
อ๋อมันมีเวลาเว้ยตอนงัดน่ะ
มึงฟังมึงฟังหาหาร้านเลยมันหลุมแล้วหลุมแล้วหาร้าน
ชมพูแลนชมพู
เอดีบอกผมนะผมมีพอมี
อ๋อ
มาวิ่งเข้าไปให้ดู
ไม่ผมเคยครั้งแรกผมเพิ่งงัดครั้งแรกไอ้เหี้ยคนงัดครั้งแรกมึงจะเอาอะไรวะไอ้เหี้ยโอ้ข่วยไอ้ไอ้เหี้ยกูกูโดนด่าไอ้เหี้ยในแชท
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรมันก็ต้อง
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ว่ามันมีเวลาสีแดง
แลนชมพูได้
ชมพูได้ชมพูได้
ไอ้เนี่ยนะล่างนะ
กูไม่มีที่งัดกูไม่มีที่งัดนะกูไม่มีที่งัดนะใครมีที่งัดอ่ะ
ตู้แดงปะ
ออตี้ไง
ที่ไม่ได้ใส่ไว้ตู้แดงใช่ปะ
ถามดิออตี้มีป่ะ
ชมพูแลนชมพู
ชมพูงัดได้
ผมไม่รู้ว่ามี
ได้ครับงัดได้งัดได้
ได้มา
งัดเลยงัดเลยงัดเลยมามา
จดเวลาร้านพี่ตอนไปด้วยนะ
เดี๋ยวปิ้งไปดูร้านอื่นให้แป๊บนึง
พลาดอ่ะ
มีข้าวปะมีข้าวปะ
ไม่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 พี่งัดตู้ตู้นั้นไม่ทันภูมิพี่งัดตู้นั้นไม่ทัน
เดี๋ยวเขามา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 ไม่ต้องไป
พี่ตอนมางัดพี่ตอนพี่ตอนมางัด
กูไม่มีที่งัดกูไม่มีที่งัดกูไม่มีที่งัดกูไม่มีกระเป๋าห้าสี่สาม
ถ้าไม่มีรอแป๊บนึงจะถึงแล้ว
ไม่ต้องกินหรอกเบลเดี๋ยวไฟแล้ว
ต้องมีสองอันต้องมีสองอันต้องมีสองอัน
มานะเล่นไปนะกูงัดนะเล่นไปเล่นไปกูงัดนะ
ได้ได้ได้
ให้งัด
มีใครไม่ยากก่อนเลยนะพี่ขอเลย
เลขอะไรเลขอะไร
เลขห้าแปดเจ็ดครับพี่
ไปเล่นไป
เมื่อกี้โมไปสี่ตัว
เขามาเขามา
ต้องเล่นนะต้องเล่นนะ
ยิงได้นะปืนยิงเขาล่วงได้นะ
ครับพี่
ปืนยิงเขาล่วงได้นะให้เขาล่วงไกลๆอ่ะ
ปืนอ่ะผมว่ายิงยิงไอ้นี่ไม้มันก็ได้นะเพื่อนจะได้เล่นง่ายคนถือ
เออมึงหน้ามึงดันหน้าไปเลยนะ
ได้แล้วนะงัดได้แล้วนะเล่นไปเล่นไปเล่นไปงัดแล้วงัดแล้วได้แล้ว
ดันเลยดันเลย
ปืนยิงไปปืนยิง
โซนโซนตรงปั๊มนะโซนปั๊มโซนปั๊มไม่ต้องไปลึกเล่นแค่โซนปั๊มกดให้เรางัดไป
เฮ้ยตรงนี้เราได้เนินนะเว้ยถ้าเขาเข้ามาได้เนินได้เนินเล่นยื้อดีกว่ายื้อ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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เล่นแค่โซนปั๊มพอยื้อไว้
เฮ้ยพี่พี่ว่ามันในนี่ว่ะมันยื้อ
เตรียมโซนรถเผื่อเฮียเขาออกนะ
มันไปงัด
ออตี้ออตี้มีใครนั่งด้วยปะ
รอเลย
รับเฮียด้วย
มันไปที่
ใครขับรถให้เฮียเตรียมออกเลย
ผมผมครับผมครับ
เลยไม่ได้เลยไปเลยไปเลยออกออกไม่ได้เลยเลยไม่ได้เลยเลย
ไปไปร้านนู้นต่อได้
ว่างว่างว่าง
หลังอู่หลังอู่หลังอู่
หลังอู่หลังอู่หลังอู่
คน
จะเขาว่าเจ็ดแน่นอน
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ประมาณห้าสิบนะไอ้ร้านปั๊มหอยอ่ะ
ฮัลโหลฟังฟังฟังไอ้ไม่มีที่งัดแล้วนะต้องไปงัดไอ้ไอ้เปียกไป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 ตีที่งัดกับกูไปที่เหลือหาไปเลย
ไม่ไม่ไม่ทานเพื่อนกูมีอยู่อันหนึ่งออตี้มีออตี้มีไม่ใช่หรอ
ไม่งัดไปเลยงัดกันไปเลยงัดกันไปเลย
มีอันเดียวอันเดียวงัดได้หรอ
ได้
ออตี้ไง
ยิงยิง
มึงดูข้างหน้าดิมึงดูข้างหน้าดิ
ได้อะไรรู้ป่ะตั๋วเงินตั๋วเงิน
ได้ปะ
ตั๋วเงิน
หายมือหัวแก๊งหรือเด็กเดิน
งัดได้ปะ
เข้ามาเข้ามา
คุย
ออกมาออกมา
โคตร
เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นมา
ที่ไหน
ออกมาออกมาออกมา
หลัง
เข้ามาแต่ไหวไหมปืนไม่อยู่ฝั่งนะไหวไหม
ไหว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 เล่นไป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 
เอ่ย
แจ้งเพื่อนหน่อยอยู่ไหนอยู่ไหนปิ้ง
ไออู่เก่าอ่ะอู่เก่าอ่ะหลังอู่เก่าอ่ะขับตรงมาเมื่อกี้ตรงปั๊มอ่ะ
สาม
ตรงนั้นมีร้านเหรอ
มีมีมีรีบมา
มาได้ขึ้นมาได้นะได้ขึ้นมาได้นะ
มีแล้วนี่
เอาเพื่อนมาชุบไปไปเอาเพื่อนมาชุบไปเอาเพื่อนชุบเฮ้ยมึงนำมาตรงนี้หน่อยดิหลง
ได้อยู่ได้อยู่
เลยตอนชุบเพื่อนกันด้วย
มึงมึงลุมหน้าหลังก็พอแล้วเปลืองรู้สุน
หน้าหลังกันไปเลย
รอเขาลุกพี่รอเขาลุก
หน้าหลังไปหน้าหลังไปสวย
พี่
บนเขา
บนเขาอ่ะ
เดี๋ยวไปดูไปดูข้างในก่อนไปดูข้างในก่อน
อยู่กันนะงัดยาวๆยัน
ได้ได้ได้
ประเทศปิดเลยนะ
ไม่มีนี่ใช่ปะพี่ที่งัด
ไม่มี
งัดไม่ได้อ่ะ
เอาเก็บของเลยเขาไม่เอากุญแจออก
ทำไมมันงัดไม่ได้วะข้างในอ่ะ
มีสองตู้นะเพื่อนลองดูดีๆเพื่อน เช็คดีๆก่อน หายจะออกจากวอตอสหาเพื่อน
ไม่ได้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 
วิ่งหาเพื่อนครับ เพื่อนออกจากวอครับ
ชูเพื่อนนะ
เอ้ยไม่บนเนินอ่ะ
เฮ้ยมึงมึงรีบปิดดิมึงรีบปิดดิมึงรีบปิดดิชูเพื่อนเลยรีบปิด
มันต้องขึ้นเว้ย
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนมาชุบดิรีบชุบรีบชุบรีบ reset ดิมึงเห็นเพื่อนตายปะน่ะ
เป็นปืนยิงไม่หยุดเลย
ล้มหมดนะ
เฮ้ยไปเอาเพื่อนมาชุบดิ
ล้มหมด
เพื่อนมายิงเอาเพื่อนมา
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นตัวเดียวตัวเดียวใจเย็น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 ตัวเดียวเขาชุบเขาชุบเขาชุบ
ปล่อยบูท
โทษโทษโทษหนี
ขึ้นมาขึ้นมาเจ๊ก
ซ้ำเลยซ้ำเลยบอสซ้ำเลยสอ
พี่ต่อทำไปจานไก่
เขาชุบกูเขาชุบกูเขาชุบกู
อุ้มผิดโทษทีครับ
ลงไปเลยลงไปให้ปืนยิง
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปเอาเพื่อนมาชุบสิ
ให้ปืนยิงให้ปืนยิงอย่าขึ้นมาอย่างนี้ตายหมดนะกูบอกเลยตาย
หน้าหลังไปหน้าหลังไป
สวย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 ชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วย
ทุบยาง
หมดแล้วมั้งหมดปะเอาเขามาดิข้างบนอ่ะ
ยังยังอย่าอย่าอย่าขยับศพเขาอย่าขยับ
ยังไม่หมดหรอหมดแล้วไม่ใช่เหรอภูมิ
มีข้างบนอีกคนนึงน่ะไกลๆ
เขาหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
หมดแล้วหมดแล้วตายหมดแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงไปเอาศพเข้ามา
เช็คเช็คด้วยนะว่ามีที่งานหรือเปล่า
ไม่มันงัดจะไม่จบ เราต้องงัดได้จบก่อนพี่ต๊อด
มันงัดไม่ได้น้องร้านเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตอสเรางัดยังอ่ะตอส
มันไม่มีพี่
งัดงัดได้
โอ้ยเดี๋ยวค่อยนะเดี๋ยวค่อยนะดูก่อนนะ
ไม่เห็นได้เลยพี่ ไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้งัดไม่ได้ รอก่อน เนี่ยภูมิมันไม่ได้
ไม่ถ้าไม่ได้เราไปเราไปที่อื่นเลยไปที่อื่นเลย
ว่าสมมติถ้ามันงัดได้ถ้าเรายังงัดไม่จบอ่ะมีโอกาสที่เพื่อนเขามาเติมแล้วเราอุ้มศพเขามามันจะมีปัญหา
ร้านอื่นหรือเปล่าพี่
โอ้ไปเถอะกูว่าไปเลยไหม
ไปที่อื่นดีกว่าไปร้านอื่นร้านอื่น
ป่วยไม่ได้สักอัน
มันไอ้นี่อยู่ ไม่มันงัดไม่ได้ใครบอกงัดได้ร้านเนี้ย
เงาร้านชัวร์ๆดีกว่าที่งัดได้แล้วค่อยเล่นไอ้เหี้ย
ใช่
นี่มันไม่ได้อะไรเลย
ไม่ถ้าถ้าเรายังงานร้านไม่เสร็จอย่าไปอุ้มเขานะวันหลังอ่ะ
ตามบอกเขาชุบแค่คนเดียวดิไปชุบเขาไล่ชุบทุกคน
ปล่อยเลยเดี๋ยวเขาชุบ
เอ้ยมึงไปบอกน้องเพื่อนดิมึงไปบอกเพื่อนดิไปชุบเขาทำไมอ่ะชุบแค่คนเดียวพอ
ชุบคนทุกคนก็เปลือง เอ ดี ดิ
บอกเขาชุบคนเดียวพอแล้วให้เขาเสร็จ
ทุกคนเดียวเราให้เขารีกันเอง
พี่ต่อขับป้าหรือให้ผมขับ
ขับเลยรีบไปเลยรีบไปมึงไปก่อนเลยมึงไปอย่าช้าไปเลยไปเลยไปเลยแล้วค่อยกลับมา
ไปไปไปดูแลส้มป่ะพี่
รอเลยนะเสร็จแล้วหาร้านรอเลยหาร้านรอเลย
มึงไปชุบเขาคนเดียวพอ
ไปร้านจีนนะ
ไปร้านส้มนะแย่งนะกูไปร้านส้มเอง
แชทไปบอกเขาหน่อยนะแชทบอกหน่อยที่หลังอย่าชุบเขาหมดชุบแค่คนเดียว
บอกแล้วนะว่าชุบเขาแค่คนเดียวนะเบื่อ
ผมว่าลูป เอ็น ที อาร์ ชัวร์ทรงแล้วเราจะได้ลูปเข้ามา
ได้ปะกูมีที่งัดอันเดียวนะกูกลัวพลาดด้วย
พี่พี่พี่ตอนเรามาเช็คอีกทีพี่เผื่อ
ได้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 พี่
เฮ้ยดักแชทดิบอกว่าปั๊มไอ้เนี่ยได้
โอเค
มือสองอ่ะ
แต่แต่ข้างในไม่ได้พี่ข้างในไม่ได้
โอ้ไม่ใช่มือสองไม่ได้ได้กี่ได้ได้อันนึงอ่ะแต่ข้างในไม่ได้อ่ะมือสองอ่ะ
ใช่ใช่ข้างในไม่ได้พี่
ข้างในไม่ได้นะแต่
ต้องรอพี่หรือ
มันต้องรอนะต้องรอนะจะได้แล้วนะปั๊มมือสองอ่ะ
เขาหลอกเราเว้ยเขาไปอีก
มันต้องงัดข้างนอกก่อนใช่ไหมพี่แล้วค่อยงัดข้างใน
บี เอ็ม อ่ะพี่
ใช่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 
ที่หนึ่งแล้วก็ให้คนมาลงไฟยื้อเวลา
โอเคแสดงว่าใกล้ได้แล้ว
ร้านอื่นไง
ไอ้ร้านไอ้ร้านโรงพยาบาลอ่ะงัดไปแล้วนะ
อยู่ตรงไหนนะภูมิปั๊มเนี่ย
ตอน
ไอ้ร้านโรงพยาบาลเขางัดไปแล้ว
ร้านจีนได้ร้านจีน
เออไปร้านจีนดีกว่าไปร้านจีนดีกว่าไอ้นั้นมันมันมาขึ้นมาไปร้านจีน
ร้านจีนด่วน
บอกเพื่อนร้านมือสองอะเมื่อกี้
มือสองไม่ได้มือสองมือสอง
โอเค
ไม่ได้เลยมันมันน่าจะงัดไปแล้วเคาน์เตอร์หนึ่งแล้วก็เหลือเคาน์เตอร์เดียวอ่ะแล้วมันน่าจะงัดหลังหลังตู้ไปแล้ว
ร้านจีนได้ร้านจีนได้ร้านจีนได้ร้านเจ๊กอ่ะ
ของร้านจีนเนี่ย
เรียบร้อยพี่เรียบร้อย
ข้างร้านจีนได้ป่าวะข้างไหนวะซ้ายปะ
ร้านจีนนะพี่
เออกูกูงงเนี่ยตอนนี้อยู่ตรงไหน
ตรงไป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 
ไปซ้ายปะ
ซอยหน้าซ้าย
โล่ง
เพื่อนมีที่งัดกี่อันน่ะกูมีอันเดียว
อ่ามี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 
มึงเสี่ยงให้กูงัดไหมล่ะ
ฟังแป๊บนึง
เสี่ยงให้กูงัดไหม
ได้ได้กูเก็บที่งัดของกูตีมาเยอะอยู่
เฮียเนี้ย
จีนอ่ะมันเป็นไอ้นี่นะเป็นเป็นหมุนนะข้างหลังตู้เฟฟอ่ะ
มาได้ป่ะพี่ผมเองปะ
เขียว
พี่ต่อได้ไหม
ไอ้เขียวใจเย็นเขียวหนู
กำลังไปกำลังไป
ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนั้น
อยู่ร้านไอ้นี่ร้านร้านตรง
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้นะ
ร้านบาร์
อ่าหลบหลบหลบพี่หลบเลยพี่หลบเลย
ไปร้านจีนกำลังไปร้านจีน
กำลังไปนะจะถึงแล้วร้านจีน
เร็วๆด่วนๆ
นี่ไปเต็มเลยไปเต็มเลยเจ็ดคันแปดคัน
ถ้าไปเยอะขนาดนั้นเราถอยไหม
ก็ได้นะเยอะ
ก็เยอะนะเฮีย
เสียเวลาเสียเวลาไม่ไม่ไม่ถ้ามันเจ็ดคันแปดคันอะลองลองดูก็ได้ลองสู้ดู
เอาเอาไง
เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วอินเดียมา
ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่น
เล่นดีเล่นดี
ต้องเล่นต้องเล่น
นะ
ข้าง
ร้านจีนแดงไงที่เป็นปล้นอยู่
กันไว้หน่อยออตีกันหน่อย
กันไว้กันไว้กันไว้
เพื่อนรีบมาเพื่อนรีบมาเขาลงแล้ว
ตามเพื่อนรีบมาตาม
ไม่ไม่ไม่มึงมึงฟังก่อนนะที่งัดอยู่กูห้าอันเลยนะ
อันเฮีย
ไหวไหม
เฮียอย่าเพิ่งเข้าเฮียอย่าเพิ่งเข้า
แบ็คแบ็คเก็บก่อนก็ได้
ดูอยู่ข้าง
เนินเนินนะ
ไหวไหม
กูบอก
ประเมินเลยไหวไหวจะได้ไป
ไหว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 อยู่ไหม
เล่นเล่นปีบนรถไว้
เฮ้ยมันอยู่หน้าหน่อยเข้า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 หน้ามาอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ใกล้แล้วใกล้แล้วใส่เลย
เขียว
เมื่อกี้กันร้าน
เมื่อกี้ชุบมาคนแรกครับ
เพื่อนเพื่อนยังไม่ต้องมาเพื่อนไม่ต้องมา
ออกไปเล่นข้างนอกพี่ออกไปเล่นข้างนอก
เปิดก่อนรู้ดู
ตายหนึ่งเพื่อนตายสองเพื่อนตายสอง
ไม่ต้องมานะไม่ต้องมานะ
ดันนะรู้ว่ารู้ว่าเอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อย
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้านะเว้ยเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
กูโดนลุมเพื่อน
ตายตายตาย
โอ้ย
เพื่อนเสร็จแล้วออกเพื่อนเสร็จแล้วออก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 งั้นเสร็จแล้ว
แล้วเพื่อนเสร็จแล้ว
ไปไปไปมึงไปเลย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 
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบ
ชุบปิ้งชุบชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมันบั๊กอะไรวะเฮ้ยปลดล็อกรถคนนึงปลดล็อกรถคนนึงปลดดิปลดดิกัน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 ปลดล็อกรถปลดล็อกรถเพื่อนเรา
สวย
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
ตายแล้ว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 
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อนตายข้างหน้าเพื่อนเดี๋ยวผมรีเองเดี๋ยวพี่รีเอง
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนด้วยให้ชุบเพื่อน
ใช่ไหมรีเลย
ยิงไปเพื่อนยิงไป
เพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยไหวชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ตายตายตายครับตาย
จกได้ปะ ร้อยมาหมดก่อนอ่ะ
เล่นไปเลยนะไปงานร้านแล้วนะไปงานร้านแล้วไปงานร้านแล้วเล่นไป
อุ้มพี่เขามาด้วยครับอุ้มพี่เขา
เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
เล่นไปนะกูงานแล้วนะ
ใจเย็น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 สองหนึ่งพอ
ตายแล้ว
สวยสวยสวยมากชุบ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 ภูมิหน่อยชุบภูมิหน่อย
ขึ้นขึ้น
ชุบภูมิหน่อยชุบภูมิหน่อย
เข้ามาเพิ่มนะเข้ามาเพิ่มนะ
งานไม่ได้งานไม่ได้ต่อ
เขามา
ชุบภูมิ
กลับไปก่อนออตี้เขามาเพิ่ม
อย่าเพิ่งอุ้มเขาอย่าเพิ่งอุ้มเขาห้ามอุ้มเขาเลย
อย่าอย่าไปอุ้ม
ชุบเพื่อนหน่อยทำไมไม่ชุบเพื่อนอ่ะ
ตอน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 งัดไปเช็คข้างในหน่อยงัดไม่ได้นะงัดไม่ได้นะ
สายยางัดไปแล้วสายยางัดไปแล้ว
ได้แล้วใช่ป่ะใส่
ใส่ได้แล้ว ทำไมทำไมเราไม่ค่อยชุบเพื่อนวะ
เอาแต่ของดำ
ไม่มี เอ ดี
ของดำ
มันไม่พูดอ่ะ
ใช่
ผมบอกแล้วตะโกนบอกแล้ว
เขาก็พอ
มีเจอเจอครีมแล้วใช่ปะ
วิ่งไปเอา เอ ดีให้น้องไหมหรือว่าไงดี
แล้ว เอ ดี รีบไปรีบไปเซ็ตไป ที่ตู้อ่ะ
ไม่ได้หัวมา
กระจายร้านกระจายร้าน
ไปเลยมึงรีบออกเลยมึงรีบออกเลยมึงรีบออกเลยไม่ต้องไปงานไม่ต้องไม่ต้องไปจกแล้วเว้ย
เฮ้ยรถมันบั๊กเหรอวะหรืออะไรเนี่ย
รถบั๊ก
ไม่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 มึงมึงรีบขึ้นรถหาร้านต่อไปเลย นี่เวลาของเราแล้วไปเลยไปเลยไปเลยรีบไป เรารีบ reset เลยตอนเนี้ย หาร้านต่อไปเลย
คือคือรูปของเขาเว้ยเราไม่ต้องไปชุบเขาแล้วเพราะหมอมา
ใช่หมอมาปล่อยเขาไปเลยไม่ต้องไม่ไม่ชุบไม่ต้องไปชุบเขา
ใช่ใช่
ปั๊มสายมือดิดิดูดูดิดิ
ไปไม่ต้องชุบเขาแล้วนะเว้ยต่อไปต่อไปอย่าอย่าว่าเราน่าเกลียดก็แล้วแต่
เออเฮีย
พี่ เอ็น ที อาร์ เล่นสองเซตเซตหนึ่งงานร้านอีกเซตหนึ่งเอามาเอามาเอามาป่วน
ได้ปะ
ไม่ได้อะไม่
ได้แล้วได้แล้วงัดอยู่
อ๋อ
เขามีสองเซตนะมีเซตหนึ่งงานร้านกับเซตหนึ่งเอามาป่วน เพราะว่าเขาไม่มีของไม่มีทีมเลยดูในตัว
โดนหลอกแล้วมันงัดไปแล้วอันนึงมันแสดงว่างัดไปแล้วอันนี้แสดงว่างัดไปแล้วแสดงว่างัดไปแล้วมันมีสองเคาน์เตอร์
สั่งร้านมันไม่ได้
หลังร้านไม่ได้แสดงว่างัดไปแล้วเคาน์เตอร์หนึ่ง
อันนี้เซตป่วน
ไหนๆก็เสียแล้วกูงัดเลยแล้วกันนะ
เออเออเอองัดเลย
มันเสียไปแล้วอ่ะมันกดไปแล้วอ่ะงัดได้
ที่เหลือไปดูร้าน
ใครไม่มี เอ ดี บ้างอ่ะ
อ่ะแยกย้ายหา
ผมพี่ตอนผม
ผมไม่มี เอ ดี เยอะเลย
ของพี่ตอนห้าศูนย์นะร้านแรกที่เราเริ่มไฟอ่ะ ร้านปั๊มหอยอ่ะ ที่งัดพลาดอ่ะ ไม่ไม่ใช่อะไรร้านแรงเขียวพูดผิดบนแรงเขียวอ่ะ
มันจกในตัวพี่อ่ะมันบอกไม่มี เอ ดี อ่ะเอามาสาม
กูงัดไปก่อนไง
ก็ยังมีอยู่
มันเสียไปไง มันเสียไปแล้วก็เลยงัดให้มันเสร็จ
ไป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 เร็วเร็วเร็วเลยทำต่อเลย
ผมห้าแปดเจ็ด
แต่เพื่อนแต่เพื่อนไม่มี เอ ดี แล้วนะใครไม่มี เอ ดี บอกแบ่งกันนะ
พี่ตอนไปดูร้านนี้ป่ะไปดูร้านเอเขียวป่ะ
ไม่มีนะ
ไปดูดิไปดูเดี๋ยวไปดูพวกร้านตัวเอสก่อน กูแคสนะหลงกูแคสหลงหลงกูแคส